ถึงแม้ว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะลดปริมาณการสั่งซื้อไก่สดเข้ามา แต่ว่าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ครับ
เขาก็เตรียมที่จะเฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจ หรือว่าถือศีลกินผักนั่นเองนะคะ
ครับ
โดยที่มีการฉลองครบรอบ สองร้อย ปีค่ะ ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ที่ลามลายภูเก็ต จัดนิทรรศการสุดขลัง Sattha The Power of Faith สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นางระวีวรรณแสงจันทร์รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต เป็นประธานในการเปิดงาน Sattha The Power of Faith ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ที่ลามลายภูเก็ต พร้อมด้วยนางพานีโกยสมบูรณ์กรรมการผู้จัดการลามลายภูเก็ต วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต สมาคมอาร์มภูเก็ต และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมสืบสานประเพณีถือศีลกินผัก สื่อสารคนท้องถิ่น ซึ่งนำเสนอความศรัทธาในเรื่องราวและวัฒนธรรมของประเพณีถือศีลกินผักอย่างลึกซึ้ง ผ่านองค์ประกอบต่างๆ ส่งมอบประสบการณ์ทรงคุณค่าแก่ผู้เข้าชมค่ะ
Sattha The Power of Faith สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขอไปครับ Sattha The Power of Faith สองพันยี่สิบสี่ ครับ ได้รับการคัดเลือกเป็นผลงานเดียวจากจังหวัดภูเก็ต เข้ารอบสุดท้ายรางวัล Creative Excellence Award สองพันยี่สิบห้า ประเภท Creative Cultural Asset นะครับ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน หรือ ซี อี เอ เป็นเกียรติสูงสุดที่สะท้อนถึงพลังแห่งความศรัทธา และความคิดสร้างสรรค์ของชาวภูเก็ตอย่างแท้จริง ซึ่งภาพวาดถ่ายทอดความศรัทธาจากกว่า สี่สิบ ศิลปินภูเก็ต โดยรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการจำหน่ายภาพร่วมทำบุญให้กับศาลเจ้าในจังหวัดภูเก็ตต่อไปครับ
หนึ่งในศิลปินภูเก็ตที่ได้นำผลงานมาจัดแสดงก็เปิดเผยว่าการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ประเพณีถือศีลกินผักที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ในการนำเสนอเรื่องราวและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ผ่านผลงานศิลปะอันทรงคุณค่า จึงอยากเชิญชวนทุกคนค่ะร่วมชมนิทรรศการภาพวาดถ่ายทอดความศรัทธา และเรื่องราวประวัติศาสตร์ประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
จะสื่อให้กับผู้คนที่ได้มาพบเอ่อได้มาชมผลงานนะคะ คืออยากเป็นเหมือนได้นำศิลปะนะคะ เป็นสื่อเชื่อมโยงนะคะ ระหว่าง ผู้คนนะคะ เอ่อผู้คนทั่วไปนะคะ ได้เข้าถึง วัฒนธรรมนะคะ ประเพณีการถือศีลกินผักนะคะ หรือกินเจของเรานะคะ โดยผ่านงานศิลปะในครั้งนี้ค่ะ